สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณเดย์สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับ
พิจิตรนะคะค่ะ วันนี้นะคะก็เรามาทำพิธีส่งมอบนะคะรถ Alphard SC 2023 นะคะ ให้กับคุณเดย์และครอบครัวนะคะ อันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเดย์เนี่ยรับรถไปเมื่อวันที่
ครับ
30 แล้วคุณเดย์เนี่ยเป็น FCA ของแท้เลย
อ๋อครับติดตาม
ใช่ไหมคะ
มานานมาก
แล้วก็บอกกับเซลล์ไว้ว่า อยากให้เอมาส่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่ายังไงทางบ้านก็อยากจะเจอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อวันที่ 30 เนี่ยเอติดส่งมอบรถที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตามมาแล้วก็ตามมาจริงๆไหม
จริงๆครับ
นะคะค่ะ เดี๋ยวขอถามนิดนึงค่ะคุณเดย์เห็นว่าตอนแรกเลยเนี่ยคือคุณเดย์ติดตามเอมานานแค่ไหนแล้วคะ
น่าจะ ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็จองรถคันนี้โดยที่ไม่ได้ไปดูรถที่โชว์รูมเลย
อ๋อไม่ได้ไปดูเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่า มีความเชื่อใจกับ AEY อยู่แล้วเพราะว่าดูจากแฟนเพจแล้วก็มีการมอบรถ
ค่ะ
แล้วก็รถมีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อใจด้วยก็เลยจองแบบไม่ต้องไปดูรถเลย
ไม่ต้องไปดูรถเลยนะคะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วเราก็สไลด์มาส่งกันถึงที่
ครับ ใช่ครับมีรถสไลด์มาส่ง
นะคะแล้ววันนี้เอกก็ตามมาหากันถึงที่เลยนะคะค่ะ ยังไงเอถามหน่อยค่ะว่า อันนี้เตรียมตัวที่จะเอารถเนี่ยไปท่องเที่ยวปีใหม่หรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีผมจะชอบเที่ยวกันกับครอบครัว
ค่ะ
แม่แล้วก็ลูกๆเนี่ยส่วนมากจะไปทางใต้กัน
ค่ะ ไปทางใต้กัน
ครับจะขับรถไปทางใต้เลยจะไปกัน4-5
อ่าฮะ
วันแล้วแต่ช่วงจังหวะช่วงปีใหม่สงกรานต์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ยาว
ค่ะ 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 อันนี้ที่ตัดสินใจจองและรับรถช่วงนี้พอทราบแล้วว่ารถมันเริ่มเหลือน้อยแล้ว
ๆใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้ววันที่ จองเนี่ยก็คือวันนั้นเนี่ยเซลล์บอกว่ารถ SC เหลือเพียงแค่5คัน
ใช่ครับ
แต่วันนี้เหลือเพียงแค่1คันแล้วนะคะ ท่านใดที่กำลังจะซื้ออยู่นะคะ รีบเข้ามานะคะ ทุกท่านนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ แล้วก็ หมดคันนี้ไปจะมีอีกทีหนึ่งคาดว่าน่าจะประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเอก็เพิ่งจะได้ไปคือประมูลได้มาเพิ่มอีกประมาณ 5 คันนะคะ ต้องบอกก่อนแต่ว่ารอรถนะ รอประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะคะ ท่านใดที่สนใจก็ทักมานะคะ ก็เราก็พยายามหาเรื่อยๆ แต่เราค่อนข้างคัดนะคะ รถที่ประมูลเนี่ยเราจะค่อนข้างคัดที่รถที่มันออปชันได้แบบนี้ได้ครบแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นออปชันที่ครบมีทั้งBSM นะคะ มีระบบป้องกันการชนด้านหลังนะคะ ก็คือแล้วก็มี Inner Mirror นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ตรวจสอบรถด้วยนะคะ รถประมูลตอนนี้มันมาแบบผสมผสานกันไปมั่วแล้วค่ะ ก็เลยต้องบอกก่อนค่ะว่าเราค่อนข้างเลือกแต่ถ้าก็ค่อยๆดูค่ะ ประมูลตอนนี้ก็เหลือน้อยมากแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่แน่ปีใหม่อาจจะไม่มีรถขายเลยก็ได้นะคะ ถ้าสำหรับตัว SC แล้วก็จะต้องมาเอาตัว 40 แทน แต่ 40 ราคามันก็สูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ค่อนข้างจะสูงนิดนึง
ค่ะ ค่ะนะคะก็ใครที่แบบกำลังมองหานะคะ SC นะคะก็พูดเลยค่ะว่ารีบเข้ามาตัดสินใจรีบเข้ามาจับจองนะคะประหยัดไปล้านกว่านะคะแล้วก็ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอมีรถเลยนะคะในเรื่องของความสวยงามหรืออะไรต่างๆเขาก็ยังมีแล้วก็เวลาขายเป็นรถมือสองเห็นมาว่าราคาแข็งมาก
ใช่
นะราคาดีมากนะคะเขาเรียกว่ากำไรใช้อย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะจากการที่ติดตามกันมาเนี่ยแล้วพอได้ตัดสินใจซื้อการบริการเป็นไงบ้างคะ
ราคาตึงมาก การบริการก็ประทับใจครับ มีการใช้รถสไลด์ที่มีกล่อง
อืมค่ะ
ของขวัญมาทำให้ดูตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เพราะว่าปกติซื้อรถจะไม่ค่อยเจอในลักษณะแบบนี้
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็โอเคครับ เด็กๆตื่นเต้นกัน
ค่ะ
ทางบ้านก็ตื่นเต้นแม่ก็ว่าแปลกดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะตรงปกเนาะการบริการ
ตรงปกครับ
ตรงค่ะ
นะคะค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆขออนุญาตอวยพรย้อนหลังเนาะแล้วก็เดี๋ยวพาชมรถนิดนึง
ครับ อ๋อครับ ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆด้วยนะคะลูกค้าท่านใดที่อยู่จังหวัดนะคะอุดรธานีและจังหวัดจันทบุรีเตรียมตัวพบกับ Meeting Alphard 40 on Tour โดยเอนะชมรถ Alphard 40 พร้อมร่วมทานข้าวด้วยกันเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
ครับ
นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
ค่ะคุณเดย์และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงัเฮงรวยรวยัธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ
คร บ ขอบคุณคร บ ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้มานี่ต้องการคำอวยพรนี้เลยใช่ไหม <laughs> ค่ะเห็นคุณแม่บอกว่าระหว่างคุณแม่มองคุณแม่บอกว่าคือวันที่อันนี้เท่ากับว่าไม่ได้ไปโชว์รูมเลย
ใช่ครับ <laughs>
ไม่ได้ไปเลย
แล้วก็ไม่ได้เห็นตัว 40 เลย
ไม่ได้เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเลย
วันนี้ได้เห็นละเป็นไงเห็นคุณแม่บอกว่ามันใหญ่กว่าล้อใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใหญ่นะคะทุกท่านนะคะต้องบอกก่อนนะคะตัว Alphard 40 เนี่ยมันได้เลยเรื่องของความสูงขึ้นมานิดนึงนะคะก็คือสูงขึ้นมาอยู่ที่ 5.5 เซนติเมตรเอาเราพูดเป็นเซนดีกว่าไม่ต้องมามิลลิเมตรหรอกเนาะนะคะเข้าใจง่ายกว่านะคะแล้วก็ยาวขึ้นมานะคะอีก 6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะง่ายๆเลยนะคะก็คือยาวขึ้นนะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมนะคะไอ้รถต่างๆเนี่ยรู้ไหมคะว่าการที่มองรถเนี่ยคือเอ๋อยู่รถวงการรถมานานมากแล้วการที่รถเนี่ยเรามองดูแล้วมันสวยงามหรือมันใหญ่หรืออะไรต่างๆนะคะทุกอย่างอยู่ที่ลายเส้นของตัวรถซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณแม่มองว่าใหญ่ทั้งๆที่มันเป็นสีดำแต่เพราะว่ามันมีลายเส้นที่มีความคมชัดมีความโค้งก็เลยอาจจะมองดูใหญ่ขึ้นนะคะแต่จริงๆแล้วในเรื่องของความกว้างเท่าเดิม มันเพิ่มขึ้นแค่ความสูงนิดนึง แล้วก็ความยาวนิดนึงค่ะนะคะ แต่ว่าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ไม่ว่าจะเป็น Vellfire 40 นะคะ ทั้งเทอร์โบ ทั้ง E4 นะคะ High Base นะคะ แล้วก็Alphard ของเรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีค่ะ มีรถจอดอยู่ที่โชว์รูมนะคะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวเราพาชมรถคันนี้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพาชมนะคะ ก็อันนี้ก็สำหรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะคะ
ครับ
เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ เบนซินล้วนนะ ท่านใดที่ชอบรถเบนซินล้วนนะคะ ก็นี่เลยค่ะ 182 แรงม้านะคะสำหรับเครื่องยนต์เท่ากันนะ ตัวนี้เป็นตัว Alphard Z นะคะ ทุกท่านนะคะค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันแล้วเดี๋ยวเราพาชมรถคันนี้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
พอจะบอกเพื่อนๆได้ไหมคะคุณเดย์คะว่าในเรื่องของถ้าใครสนใจ เห็นบอกว่าคนแถวนี้สนใจเต็มเลย
อ๋อ
เป็นคันแรกของหมู่บ้านเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะสนใจแล้วแนะนำไง
ใช่ครับ ก็ถ้าใครสนใจรถ นำเข้ารถหรูนำเข้าก็ผมจะแนะนำไปที่ AEY
ค่ะ
Auto นะครับ
ค่ะ
ของคุณเอแล้วก็แน่นอนเรื่องคุณภาพแล้วก็
ค่ะ
ตรงปกพูดง่ายๆว่าตรงปกแน่นอนครับ
ค่ะขอบคุณมาก
รับส่งมอบถึงที่เลย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ราคาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพาชมกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ขออนุญาตชมนิดนึงเนาะ
อ๋อได้เลยครับ
มาค่ะ ให้เพื่อนๆชมกันหน่อยนะ อันนี้นะคะที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เอกก็มีอธิบายไปหลายครั้งมากนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือ เราไม่เทียบดีกว่าวันนี้เราส่งมอบคันนี้เนาะ <laughs> ลืม <laughs> ค่ะ เจอกันที่ไหนทักทายได้นะคะ แฟนคลับทุกท่านนี้นะคะ ตัว SC Package นะคะ ความหรูหรานะคะ คือยังไงไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่รุ่นก็ตามนะคะ ความหรูหรานี่จัดเต็มนะคะ เต็มเหนียวเลยค่ะ ข้างหน้ามีตลาดเดี๋ยวจะไปเดินเล่นตลาดสักหน่อยเอาละค่ะมาดูข้างหลังค่ะ จะได้เห็นว่าความแตกต่างเนาะแล้วก็สำหรับพี่น้องชาวอุดรนะคะ ที่เอ๋บอกว่าเราจะจัดงานนะคะ Meeting Alphard 40 on Tour นะคะ ก็คือเราจะจัดกันนะคะที่ UD Town นะคะ แล้วก็เลี้ยงอาหารกันที่นั่นนะคะ ก็เอารถ Alphard 40 ไปนะคะ วันที่19นะคะ วันที่ 19 นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเข้ามาชมรถ Alphard นะคะ ลงทะเบียนมาได้เลยค่ะ เพื่อเราจะได้สำรอง
ไม่
โต๊ะอาหารด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ เวลาเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงคาดว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ4โมงถึงประมาณ1ทุ่มนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับพี่น้องชาวจันทบุรีก็ลงทะเบียนมาเยอะละจันทบุรีนะคะ เราก็จะเป็น Meeting Alphard 40 on Tour นะคะ วันที่ 26 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ เตรียมตัวพบกันค่ะนะคะ เดี๋ยวไปให้ชมกันถึงที่แล้วก็มาร่วมทานข้าวกันเป็นครอบครัวค่ะอาชมค่ะ เนอะ เดี๋ยวเราอาจจะขอจบกันเท่านี้ก่อน
ได้ครับ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้พา คุณเดชมตัวใหม่ด้วยนะ
ได้
ค่ะ เอาละค่ะ
อันนี้ขึ้นเขานี่เป็น
ค่ะ อู้สบายเอไปขึ้นมาแล้วเอไปขึ้นมาไม่รู้กี่ที่แล้วเอขึ้นเขาขึ้นดอยมาเยอะมากแล้วอ๋อแล้วเห็นคุณเดย์บอกว่าไม่ไปไหนอ่ะหนูมาลูก
สบายเลย
<laughs> เห็นคุณเดย์บอกว่าก่อนที่จะซื้อเนี่ย คุณเดย์ได้เช็คที่อื่นมาบ้างแล้ว
ครับ
ก็บางที่ก็ไม่มีรถแล้ว
ใช่
แล้วบางที่ก็เหลือแค่คันเดียว
ใช่ส่วนมากจะเป็น รถที่เข้ามาจะเป็นรถ มือสอง
อ่าฮะ
ไมล์จะอยู่ประมาณ20,000 50,000โล อะไรประมาณนี้
อ๋อ ค่ะค่ะนะคะก็เอาเป็นว่าใครสนใจรีบทักมาก่อนที่ถึงเวลามีเงินท่านก็จะซื้อไม่ได้ <laughs> โชว์รูมเรานะคะอยู่ที่รามอินทรากม.14 ใกล้แยกมินบุรีนะคะเบอร์โทรค่ะ 086 668 1999 add ไลน์ค่ะ @AEY Auto ค่ะวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอกก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะแล้วเดี๋ยวเราพบกันสถานีต่อไป next station อุดรธานีแล้วก็ลูกค้า service โคราชลืมค่ะลืม <laughs> ลูกค้า service โคราชนะคะเราจะมีไป service ให้ลูกค้าที่โคราชกันวันที่18นะคะแล้วก็อุดรธานีวันที่19ค่ะพูดผิดนะคะค่ะอุดรธานี19เอาละค่ะ ลาเท่านี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลย